สวัสดีค่ะ
เกิดขึ้นเลยว่าเด็กสาวคนหนึ่งนะครับ
วันนี้วันที่ 27 สิงหาคม
ทุกขบวนใจไปกับ
2566 นะคะเราพาเพื่อนๆ FC มาเดินอยู่ที่ตลาด
ไปหาผัก
นัดกรีนมอลนะคะ
ตาม
เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศตลาดนัดกรีนมอลกันนะคะ
ไปหาผักไปหาเห็ดต่างๆ ตอนไปยังไม่เก็บมาตอนกลับ
ว่า มีอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้นะคะ มาเที่ยวให้สนุก
มาเก็บกลับมา
กันกับ เรานะคะ วันนี้นะคะ ไปเลยค่ะ
เอาไปรับประทานไปกับคุณแม่ คุณแม่คุณยายคุณย่า พอเดินไปกลับมาของที่เก็บของมาจะกลับบ้านนั้นมันเต็มตะกร้าแล้วมันหนัก น้ำที่ได้ห่อไปกับ
แถวนี้ เดินนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราเดินแถวนี้แล้วก็จะไปเก็บมุมโน้นด้วยนะคะเพื่อน
วันนั้น
FC
เทน้ำทิ้ง มาเดินกลับมาถึงเขาลูกที่สาม
น้ำตาลโตนดน้ำตาลมะพร้าวจ้ากะปิเคยหอมไม่เค็มครับ
เฮ้ย เขาลูกที่สอง นึกความคิดว่าจะเทน้ำมันทิ้ง
กะปิเคยคลองโคนจ้า
กะปิเคยอร่อยมากนะคะ
พอระหว่างเดินทางนั้นเกิดน้ำมาอย่างแรงมาก
กะปิเคยหอม
น้ำแรงมาก ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เห็นเป็นร่อง เป็นบวก ไม่ใช่ลบนะครับ เป็นเอกน้ำอยู่ทางเดินนั่นแหละ
น้ำตาล
แล้วก็แอบไม่กล้าบอกใครนะ
ผักไหมจ้าผักปลาสดเลยจ้าไตรไหมจ้าไตร
แกก็ก้มลงไป รีบนะครับ แกก็ก้มสำไรซอ เขาไม่ให้กินพอกินเสร็จแล้ว น้องก็มีแตงวนปวด พอรับประทานน้ำนั้นเข้าไปน้ำที่ในบวกนั้นน่ะ เหม็นไม่มาครับพี่น้องครับ
อันนี้มี
ไม่รู้ทำยังไงกินไปแล้ว
ไส้กรอกมาจากชัยภูมินะคะเพื่อนๆ
เหมือนสมัยนี้แหละน่าจะเป็นอย่างนั้นเยอะแยะนะครับ แม่น่ะแม่นอยู่บ่อันเดียว
ครกโบราณไหมคะร้อนๆเลยจ้าน้ำมะ
สมัยนี้ก็ไปกินน้ำนั่นแหละน้ำเยี่ยวช้างนะครับ
มีร้านไส้กรอกเพื่อนๆ
ชัยภูมิไม่ใส่ข้าวนะคะหมูล้วนเนื้อล้วนเลยค่ะ
น้ำปัสสาวะของช้าง เหม็นก็ไม่มา
ชิมดูก่อนได้จ้าอร่อยแล้วค่อยซื้อจ้าทำเองทุกอย่างเลยค่ะ
น้องก็ไม่กล้าอยู่บ้านกลัวชาวบ้านเขารู้ ก็ไปอยู่ในที่ใดที่หนึ่ง
เก็บได้นานทอดง่ายย่างง่ายไม่แตกค่ะ
จนคลอดลูกออกมา
อันนี้เป็นหมูค่ะเชือกแดงหมูเชือกเขียวเนื้อ
ยังไม่มีชื่อ เด็กคนนี้เป็นเด็กผู้หญิงสาวสวยมาก
เอาหมูด้วยไหมคะ
หมูหนึ่ง
เอาพี่ยังไม่ได้
เพื่อนเราเดินมา
แล้วเด็กสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นเขามีพ่อมีแม่มาเล่นกับคน
ถึง
ชัยภูมิ
อื่นเขาไม่อยากเล่นด้วยเพราะมันเป็นเด็กสาวที่สวย
หมูเชือกแดงค่ะ หมูเชือกแดง
ขาวอวบแน่น
ไส้กรอกปริญญาไส้กรอก
สูตรชัยภูมิ
ครับ
ชัยภูมินะ
เลยจ้าหมูล้วนเนื้อล้วนเลยค่ะ
อยาก
เจ้าของร้านนะคะ
คนแก่ก็ทานได้พี่
ไม่รู้จะทำยังไงก็เด็กก็เลยถามแม่ แม่บอกว่าเอาเนียงหน่อยนะ
จำกันได้ไหม
แม่พ่อหนูอยู่ไหน
สวยนะคะเพื่อนไส้กรอกหมูไม่มีข้าวนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปถาม
เนื้อมันจะเข้มกว่าพี่ใช่ค่ะ
เลย
เจ้าของร้าน
จำกันได้ไหม
แม่เลยบอกว่า
หนูสวัสดีค่ะ
เป็นอย่างนั้น
สวัสดีค่ะ
แม่มาจากช่องตะวันรัศมีLifeStylesนะคะสนใจแหนมของคุณค่ะ
ช้างนั้นอยู่ที่ไหนช้างที่เป็นพ่อหนูอยู่
จ้า
พอ
ขอบคุณค่ะ
ที่ไหนอยู่ที่เขาลูกประมาณีแถวนั้นแหละ
ม อะไร
ประมาณเขาที่หนึ่งที่สองที่สาม
โปรโมทได้นะคะวันนี้ให้
อ๋ออันนี้เป็นสูตรชัยภูมิค่ะ สูตรดั้งเดิมปู่ย่าตายายเลยค่ะหมูล้วนเนื้อล้วนเลยค่ะ
แล้วด้วยความ อยากและปรารถนามากที่จะเห็นพ่อ
ทำเองทุกอย่างเลยค่ะจ้ะ
ขายที่ไหนบ้าง
ประกันได้
เลยบอกคุณแม่ให้พาไป
คะ
มีอยู่ขายประจำอยู่อำเภอนางรอง
หาแม่ก็เลยพาไปเดินไปจนถึงเขาลูกที่สอง
แล้วก็มีส่งที่ โคกอีโดยตาพระยา แล้วก็ถนนหักค่ะ ตามร้านของฝากจ้ะแล้วก็ขายเองตามงานจ้ะ
แล้วไปถามสิงสารสัตว์สิงโตงู
ค่ะ
ค่ะ
อะไรมากมายอันตรายมาก
มาทุกนัดไหมคะ
น่าจะไม่ทุกนัดนะคะเพราะว่าหนูทำส่งด้วย
แต่ก็ไม่เป็นอะไร
อ๋อ
เวลา
นะครับ
ค่ะค่ะ
ว่างก็ได้มาจ้ะ
โอเคค่ะ
น่าจะ
เลยตั้งชื่อน้องว่าเนงตนสัตรานะครับคือ
แบบมาบ้างไม่มาบ้างอะไรแบบนี้
อ๋อ
สัตราวุธต่างๆ
จ้ะ
ค่ะค่ะ
ไม่มีอำนาจไม่มีใดๆความจริงเพราะ
โอเค เพื่อนอันนี้ก็ไส้กรอกปริญญาชัยภูมินะคะ
เป็นลูกของช้างเผือกที่อยู่ใน เป็นพญาช้างเผือก
เรามาเจอ
จ้ะจ้ะ
ที่อยู่ในทุกเขา
ไส้กรอก
สบาย
ลูกนั้น
ปริญญา
ดีปะ
แล้วไปถึงเขาลูกที่
ชัยภูมินะ
สบายดีคือกันเนาะ
สองแล้วก็ไปถามพวกสิงโตพวกเสือต่างๆนะครับ
จ้ะ พอดีผู้เฒ่าว่าสมัยเลยกลับไปเบิ่งผู้เฒ่าจ้ะบัดที่นี่ใช้แน่แล้วก็เลยออกจ้ะ
บอกว่าพ่อหนูอยู่ตรงนั่นใกล้ๆเขาลูกที่สาม พอไปบอกกับ
เป็น
พ่อช้างนั้น
วันนี้เรา ฟังนิทานไปด้วยนะคะเพื่อนซีก็
พ่อช้างนั้นบอกว่าถ้าหนูเป็นลูกของพ่อพ่อ
มีนิทานให้เราฟังด้วยนะคะ
จะโยนหนูนี่ขึ้นไป
นิทาน ช้างเผือกนะคะ
ให้สูงที่สุดแล้วหนูตกลงมา บนคอพ่อทั้งสามครั้งหนูเป็น
ไส้กรอกหมูหม่ำหมูหม่ำเนื้อชัยภูมินะ
อันนี้ค่ะ
ลูกพ่อ
คะหมูล้วนเนื้อล้วนเลยค่ะ ชิมดูก่อนได้
แล้วก็โยนสามครั้งตกลงมาที่คอพ่อทั้งสาม
ไส้กรอกหมู หม่ำหมูหม่ำเนื้อสูตรชัยภูมิ
เลยตั้งชื่อเด็กตนสตราคือ
ทอดง่ายย่างง่ายไม่แตกเก็บได้นานชิมได้นะคะ
เดินทางมาด้วยความปลอดภัยสัตราวุธไม่มี
ลองชิมดูก่อนได้ค่ะจ้ะ อร่อยแล้วค่อยซื้อค่ะ
เรื่องราวที่พ่อแม่ของผมเล่าให้ฟัง
น่ากินมากนะคะเพื่อนๆทีก็จะมี
ประมาณ 300-400 ปีมาแล้วนะครับตอนนั้นผมเป็นเด็กๆไม่เชื่อไปไม่ถ้าท่านไม่เชื่อไปลองถามดูพันคำนะครับเด็ก
ราคา หม่ำเนื้อ 50 บาท หม่ำหมู 50 นะคะ ไส้กรอก25นะคะขอโทษนะคะแม่ ไส้กรอกหมู25นะคะ
ไม่ใส่ข้าวนะคะหมู
แ
ใส่
ล้วนเนื้อล้วนเลยค่ะลองชิมได้ค่ะ
จกมา สงกรานต์โอ้
อันสดก็เก็บได้นานค่ะทอดง่ายย่างง่ายไม่แตกจ้ะ
แม่ตาหวานเนียงยังจำได้
เบอร์โทรร้านนะคะ 0809869486
ไหม พี่ยัง เคยกระรถจุ่มเนียง
ใจไหนถามได้
เปลี่ยน
0809869486 นี่นะคะ
ใหญ่ กระตองได้
อันนี้เป็นไส้กรอกเนื้อค่ะชิม
ไส้กรอก
สนั่น
ได้ค่ะจ้ะ
ปริญญา
อันนี้เป็นหมูค่ะ
สูตรชัยภูมินะคะ
จ้ะ
พิเศษนะครับสำหรับ
อันนี้เป็นไส้กรอกหมูค่ะอันนี้เป็นไส้กรอกเนื้อจ้ะ
น้องบุญ ตรงแผงตรงนั้นนะครับมีน้องบุญแล้วก็มีน้องเปิ้ลนะครับอาหารสุดยอดนะครับมีลาบเป็ดลาบ
เพื่อน หนูขายราคาส่งใช่ไหมลูก
ลาบหมู
ใช่ค่ะอันนี้
ตรงนั้นมากมาย
ขายเป็นกิโลไหมคะ
ขายราคาส่งแล้วค่ะ
ข้างก็เป็น
เป็นสายเลยค่ะ ปกติหนูส่ง 100 หนูก็ขาย 100 จ้ะ
แกงเห็ดสามอย่างครับพี่น้องครับใกล้ๆกันก็เป็น
อ๋อค่ะ
เพราะว่าหนูทำเอง
ผัก
ค่ะ
จ้ะ อันนี้ไหม
สบายๆของน้องเหน่งนะครับ
ไม้ละ 25 ค่ะจ้ะ
ทำเอง
ได้
น้องเหน่งโดนไทย
ไม่ใส่ข้าวใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะหมูล้วนเนื้อล้วนเลยค่ะ
และ
ค่ะ
น้ำอะโวคาโดปั่นแล้วของ กับปุ๊กลุก
ก็
มิสเตอร์แห้งก็มีเช่นกันอยู่ตรงนั้นนะครับพี่น้องครับ
ต่อได้นะคะของน้องก็จะมีตามเบอร์โทรนะคะก็สั่งจองได้เลยนะคะน้องก็จะ
ได้ค่ะ
แต่
ขายตาม
เฟซบุ๊กก็ได้ค่ะ
แจกมาสงกรานต์โอ
เพจก็ได้ค่ะเพจไส้กรอกป้ริญญาก็ได้ค่ะ
แม่ตาหวานยังจำได้ไหม
ค่ะ
จึง ยังคุณ
สวัสดีค่ะ ฮะ ไม่ทานเนื้อทานหมูค่ะ สวัสดีนะคะเจ้าของใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเคนะคะแนะนำได้นะพี่
ครับครับครับอันนี้จะเป็นหม่ำครับ
เอาเลย อันนี้เป็นหม่ำใช่ไหม
ใช่
อันละ50 บาท
ใช่ครับ
อ๋อทำไม่ใส่ข้าวเลยนะคะเพื่อน
ข้าวเป็นสูตรชัยภูมิครับ
ครับ พี่เดี๋ยวขอนำบัตรไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะลงให้ใต้คลิปให้ โอ้ย นี่นะคะเพื่อน FC เราได้ของฝากอีกแล้วนะคะวันนี้โอ้ จุกเลยนะคะวันนี้นะคะไส้กรอกสูตรชัยภูมิของเรานะคะ อ๋อ
เพราะว่าอยู่
<laughs> นี่แหละคนทำ
จะมี
ชื่ออะไรคะ
นะครับ
ชื่ออะไร
ชื่อพงษ์ครับ
อยู่ที่ปราสาท
ชื่ออะไรนะ
พงษ์ครับ
พงนะคะ
เรื่องราวเป็นอย่างนั้น
ก็จะมีหม่ำเนื้อหม่ำหมู
เล่าตำนานนินทานะ
ไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อ
ว่ากันมาเรื่อย
แบบทำแบบเป็นสูตรของชัยภูมิเหมือนกัน
ๆแล้วเวลาอยู่ตรงนั้นนะครับหลวงพ่อจะ
แถวชัยภูมิแล้วก็มีออเดอร์ขายทั่วประเทศเหรอ
ใช่ครับ
ดอกไม้หอมๆไป
คะ
มีส่งออนไลน์ด้วยครับ
อบ หอมอยู่ใน
มีส่งออนไลน์ด้วยนะคะ FC ว้าว
เมื่อบทเพลงถึงเรื่องราวคือเรียนซับ
เดี๋ยวเราจะขอเบอร์ไว้นะคะมี
ได้จ้ะได้ได้
ส่งออนไลน์ด้วยนะคะก็มาได้นะคะเพื่อนเดี๋ยวเรารอเดี๋ยวเราจะลงเบอร์ให้นะคะ
น้องผมหอม เวลาไปนะครับ ถ้าไม่มีพ่อเรียก
ก็
หนูไม่ต้องออกมาก็เรียกอย่างนั้นเช่น
ไส้กรอกชัยภูมินะคะ
ไส้กรอกปริญญาสูตรชัยภูมิ
ปริญญา
นา
ชัยภูมินะคะ
เรียกสาราเอานอัปปกาออย
ก็ สูตรชัยภูมิไส้กรอกปริญญาสูตรชัยภูมิอยู่ที่ไหนคะ
เอาอับตังมุกเอาอับตังกรอยเอาอับปกาออยเรียนตนสักรา
อยู่ จริงๆแล้วอยู่ชัยภูมิตรงนี้ ก็เลยย้ายมาอยู่นางรอง
นางรอง
นี่คือเรื่องราว
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว คนชัยภูมิมาเสียตัวให้คนบุรีรัมย์ตายแล้วเพื่อนๆก็เลยมาทำไส้กรอกอยู่นางรองโอ้ยแล้วมันก็เป็นตำนานนะคะที่เล่าขานกันมา
นาง
อันนี้ใส่มุกนิดหน่อยนะคะเพื่อนซีก็เป็นตำนานความรักระหว่าง
จอนกันไร
หนุ่มสาวชัยภูมิกับหนุ่มบุรีรัมย์จนมาเป็นไส้กรอกปริญญานะคะเพื่อนๆว้าวนะคะร้องว้าวเลยนะคะเพื่อนๆ
คำพูดคำเดียว
FC วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ต้องขอขอบคุณคุณน้าพงษ์ใช่ไหมคะ
ครับผม
น้าพงษ์
ไปเลย
เมืองบุรีรัมย์กับสาวชัยภูมินะคะที่อนุญาตให้เราได้รีวิวในวันนี้นะคะ
พ่อช้าง รอยเอาอัปปกาออย
ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
พูดนานมากแล้วน้องเลยพยายามที่จะเขี่ยปราสาทนั้นลง
วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะก็ต้องขอบคุณ
ร่วงเพื่อจะหาโจรสตราและก็ไม่เจอ
เจ้าของร้านเป็นอย่างสูงที่อนุญาตให้เราได้รีวิวแล้วก็
แม่แจกมา
ให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะคะ
สงกรานต์โอ้
ก็เราก็หวังอย่างยิ่งว่าคลิปนี้ก็คงจะถูกใจเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ เขา ขออวยพรให้กับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการ ขอให้น้องขายดีขายปังเฮงๆปังๆตลอดปีเลยนะคะ นะคะ ค่ะ เข้ามาชมคลิปเรานะคะเพื่อน FC อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ เราฝากไส้กรอกหมูหม่ำหมูเนื้อไส้กรอกปริญญาเมืองชัยภูมิไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ